แยกมากเดี๋ยวคนก็จะแยกเยอะพอแยกเยอะก็จะเกิดความเขาเรียกว่า
อืม ความสับสน
ความสับสนศึกษาเยอะมากเกิน
สับสนเยอะขึ้น
เอาเป็นว่าผมขมวดให้
ค่ะ
<laughs> ขมวดให้มันเล็กลงพอเล็กลงแล้วเราก็ถึงเวลานั้นเราก็แยกเอาว่าเราจะไปศึกษาอะไรต่อแล้วเราสังเกตเห็นไหมครับเขาไม่ได้มีการผสมมวลสารลงไปด้วย
ให้มันแคบลง ค่ะ
ไม่ใช่หินไม่ใช่เหล็กโลหะอย่างเดียว ไม่ใช่โลหะอย่างเดียว
ในยุคนั้นเป็นยุคทองของการเล่นแร่แปรธาตุ เหมือนกับสมเด็จที่เมนเปียกทองเนี่ยเขาทำให้เหมือนทองได้
เขาเล่นแร่แปรธาตุให้กลายเป็นเหมือนทองให้กลายเป็นเหมือนทอง
เขามีสูตรของ เขา ครับ
มันเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เนี่ยความเก่าได้อายุได้แม้กระทั่งส่วนองค์ประกอบที่เป็นการลงรักล่องชาติเนี่ยถ้ารักและชาติที่เสื่อมสภาพขนาดนี้100 กว่าปี150 ปีเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งหนีกระบวนการของการตรวจสอบไม่ออก
ค่ะ